mini zoo ไร่กำนัลจุล เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปเล่นกันนะครับ
ทาดานี้มา
ต้องถอดรองเท้าเหรอครับ
ตรงนี้ไม่ต้องทอดแต่มันจะเจ็บ มันจะเจ็บเท้า
แล้วจะลงยังไงอ่ะ ลงได้ไหม พี่กัสลงมาก่อน โอ้โห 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 โอ้โห
โอ้ยรองเท้าติด
รอน้องก้า
ไม่รอหรอก
โอ้ดูพี่กัส หันหน้ามามองหน่อย สู้ตาย สู้ตาย นี่คือ mini zoo ที่ไร่กำนัลจุลนะครับ โอ้โห เดี๋ยวไปดูน้องก้าต่อ ขึ้นไป ขึ้นไป มาเรามาลงสไลเดอร์ทางขวา มาลงสไลเดอร์ทางขวาครับ ทางนั้นน่ะออก้าไปไม่ได้หรอก นะ ออก้ายังไปไม่ได้หรอก มา พร้อมยัง ลงมา โอ้โห
ไม่ด่า
ไปอีกรอบนึง
ก็ แล้วอย่าทำแบบ
ดูพี่กัสลงมา โอ้โห
จะเล่นมากระโดด
มืออาชีพ มาเอาก้ามาทางนี้ครับ หันหน้ามานะ ไม่หันหลัง หันหน้ามาครับ เอา เดี๋ยวก็เจ็บ สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ
จะไปหาลูกหวานยังไงวะ
นะ หันหน้ามาทางนี้นะ โอ้โห ไปไหนครับ ปั่นจักรยานไหม เห็นไหม เห็นจักรยานไหม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับ
ตัวมากระโดด
ม้ากระโดก เอากล้าขึ้นได้ไหม
นะ
ได้ นั่ง นั่ง แล้วยังไงต่อ ป๊าป๊าต้องนั่งฝั่งนี้ใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยวป๊าป๊านั่งฝั่งนี้นะ จับได้แน่นนะ โยก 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 นั่งดีนะ จับดีนะ
ไม่เอา
ลง ลง ลง
ลง
พี่กัสรอด้วย
พี่คะ
โอ้ ต่อหลังเปล่า ต่อหลังเป็นรถไฟเปล่า ตามพี่กัสขึ้นไป มาลงสไลเดอร์เร็ว มาหมูสไลด์ <laughs> เอาใหม่ไปหมูสไลด์อีกรอบนึงเร็วไปหมูสไลด์อีกรอบนึง ช้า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 โอ้โหดูสเต็ป
ต่อได้สิลูกแม่อยู่ตรงนี้มา
อ่ะไปเกาะเชือกดิ เกาะเชือกดิ เดินข้างๆเดินข้างๆเหยียบข้างๆดิจะตกเชือกนะ ตกเชือกนี่จุกเลยนะเนี่ย ดูพี่กัดดูพี่กัด
ไม่มีกลัวหรอก
อ้าวได้ไหม ไหวหรือเปล่า
ครับอีกนิดเดียว
ไหวหรือเปล่า แล้วขึ้นทางนั้นแล้วจะลงทางไหนอ่ะ ฮะ ลงทางไหน ลงดีๆนะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูที่นั่งสัตว์นะไปดูซิว่ามีที่นั่งอะไรบ้างตัวแรกคือที่นั่งอะไรเอ่ย
กระต่าย
กระต่ายอ่ะพี่กัดลองนั่งให้ดูดิ ลองนั่งดิ โอ้โห ก็จะเป็นแบบนี้ ไปดูตัวต่อไปเป็นที่นั่งวัว ที่นั่งวัว ไหนโอ้มีกระถางให้ด้วย แล้วข้างหลังเป็นอะไรเนี่ย เป็นกระต่ายดูดิข้างหลังฮะกรงกระต่าย ไหนไปเยี่ยมชมหน่อยดิ
คือเขามีอาหารให้แต่ว่าคนขายไม่อยู่
คนขายไม่อยู่แล้วก็ดูกระต่ายเนี่ยไม่ต้องไปจับมันนะ
น่ารักมากเลย
ต่อไปมาเป็นที่นั่งไก่พี่กัดนั่งที่นั่งไก่ดิ โอ้โหที่นั่งไก่ ต่อไปเป็นที่นั่งนกยูง เอาการนั่งที่นั่งอะไรครับ
น้องหมู
ที่นั่งหมูใช่เลยมันคือที่นั่งหมูเลยแหละใช่ไหม
ได้ เปียกเปียก
เอาเปียกเปียกเอาเปียกเปียก
ไปเล่นตรงนู้น มีรถมาดัน
อันนี้รถอะไรครับเนี่ย
รถไฟ
รถไฟแล้วใครเป็นคนขับ
ไม่มีหนู
ออก้าเป็นคนขับเหรอ
ไอ้ฟ้าก็ขับ
โอ้โหรถไฟนี่จะไปที่ไหนครับเนี่ย
ไป สีเทพ
เหรอไปสีเทพ
ค่ะ
เหรอ
ไป
เสียตังค์กี่บาทครับ
ประมาณ20 บาทนะครับ
2 บาทพี่กายบอก20 บาทอ๋อ
นี่ข้างหลังก็เป็นไฟของ
ขายของนะครับเอาไว้ขายของโอ้ไว้บรรทุก
มีขนม ให้เราอยู่ในรถมาขาย
อื มกล้าอยู่บนรถ
ป๊าป๊าคะจริงๆมันดันได้แต่ว่ามันต้องใช้แรง
รถไฟจะออกหรือยัง ใช่
ใช้แรงได้
ใช้แรงได้ไหน แรงซูเปอร์ฮีโร่ ซูเปอร์ฮีโร่ออกแรง โอ้มันขยับด้วย
กล้าขึ้นมานั่งเลยหรือพี่กระทำให้ เรากำลังออก
ไปไหนครับ
เรา วัดกัน
โอ้ไปเล่นรถคันนู้น อึบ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 
อุ้ยมีแกะด้วย
ใช่ โอ้โหจะขับรถไปไหนครับเนี่ย โอ้โหจะขับรถไปไหนครับเนี่ยเข้าเกียร์เหรอครับ
เกียร์
เข้าเกียร์โอ้โห อือหือ ขับไปไหนอ่ะ ฮะ
ไป จะไปแล้วจะไป
ไปไหนครับ
ข้าว ไปตัดข้าว
ไปตักข้าวโอ้โห
ไปเลย
รถแรงไหม
แหล
อือหืออือหือ
ง
ดูรถแรงน่าดูเลย นี่คือโฉมหน้าของชาวนายุคใหม่ใช่ไหม
พาว่าไป อุ้ยบังรถ
อ้าว หมูกำลังจะลง
ยังไงไม่รู้
นี่อะไรไม่รู้โอ้ เห็นไหมครับ
พร้อมไปแล้ว
นี่
ไปด้วย
นี่ไร่กำนัลจุลมีของเล่นเยอะแยะเลยเนี่ย
ใครอยากมาก็มานะคะสนุกมากเลยเข้าฟรี
อืม
อุ้ยบังก็อยู่ตรงนี้ ไม่รู้เข้าฟรีเปล่า ไปเลย
นี่ไร่กำนัลจุล
มีดอกไม้ด้วย
มีดอกไม้ด้วยอันนี้สวยงามเลยนะ เห็น ดูที่นั่งรังนกเนี่ยสวยงามไว้พักผ่อน
มันทำมาจากไม้อะไรเงี้ยแหละที่มันเป็นไม้
เป็นดอกไม้ปลอมนั่นเองตกแต่งเพื่อความสวยงาม ขับไปไหนครับ
เอาไปสวนแทก็ตรงนี้
ขับไปไหนนะครับ
เอาไปสวนแทก็
ขับไปกรุงเทพ จะไปถึงไหมเนี่ย เติมน้ำมันหรือยัง
เติมแล้ว
หืม
ยังไม่เติมน้ำมันยังที่อันที่หนึ่งอยู่เลย
อืม